สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เรามีนัดอยู่ที่ถนนคนเดินเพชรบูรณ์นะคะ ใครอยู่ใกล้ใกล้ก็มาอุดหนุนแม่ค้าได้เด้อจ้า มานี่ยามใดก็คือเก่านั่นแหละจ้ะทุกคน ก็ต้องมาซื้อของก่อนจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสุดสัปดาห์เนาะ ซื้อของเที่ยหนึ่ง พวกของ อ่า พวกกล่องมายองเนสอิหยังนี่ก็ซื้อเที่ยหนึ่งก็ใช้ได้หนึ่งอาทิตย์เด้อจ้ะ แต่ว่ามายองเนสนี่บางเที่ยก็เบิดไว เราก็ต้องไปซื้อตามร้านค้าอยู่แถวแถวบ้านอีก อันนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วเราก็ขายของเสร็จ ขายของเสร็จเหลือหน่อยเดียวก็ออกไปใดบ่ทันได้คือเก่าล่ะจ้ะ ก็เลยนั่งกินแกงเห็ดท่า เหลือสี่ห้ากล่องสุดท้ายขายยากยากจ้ะ เพราะว่ามันเหลือน้อย ของเหลือน้อยก็แฮ่งขายยาก อันนี้ก็นั่งท่าไปจ้ะ กินแกงเห็ดท่าคั่นเวลา เพราะว่าเราอยู่ล็อกกลาง เบิดแล้วเราก็ออกไปใดบ่ทันได้ เพราะว่าล็อกขอบขอบเขาบ่ทันได้ออก บ่มีหม้องออกจ้ะ หารูบ่ทันพ้อ อันนี้ก็กินแกงเห็ด แกงเห็ดนี่ก็กินได้ทุกอาทิตย์จ้ะ ซดร้อนร้อนจ้ะ ชื่นใจจ้ะ มื้อนี้เราก็ขายดีเด้อจ้ะ ไปไวพร้อม ไปฮอดตลาดสามโมงพอดี ไปฮอดตลาดก็ได้ตั้งร้านเลยจ้ะ กินแกงเห็ดเสร็จก็ตบท้ายด้วยแตงโมปั่นเย็นเย็นจักแก้วจ้ะ ชื่นใจจ้ะ